ครับ สวัสดีครับเนาะ สวัสดียามบ่ายๆ ในมื้อนี้ได้ทาสีโต๊ะเนาะ งานสองชิ้นสุดท้ายสำหรับที่ไม้ล้มลงใส่นาเนาะ ที่ว่าทำโซฟาแหน่ ทำที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวแหน่ โต๊ะเนาะ ตัวนี้ก็มันเหลือเป็นปีกไม้ก็ผ่า บ่ได้ขัดบ่ได้หยังดอกครับ กระดาษทรายขัดนิดๆ หน่อยๆ มันก็เห็นฮอยโซ่อยู่ เป็นปีกเป็นหยังมันเนาะ ก็นี่แหละครับ เก็บจนว่าเหลือเศษหมดละ เฮ็ดจั่นเฮ็ดเจินเก็บจนหมดละ มื้อนี้ก็เดี๋ยวก็สิเก็บเฮ็ดแนวใหม่อยู่ดอกนี่ จักสิเฮ็ดหยังบ่ทันฮู้ ให้ว่างอีกก่อน <coughs> ก็ว่างทุกมื้อนั่นละ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จั่งซี้ล่ะครับเนาะ ก็สิมาเล่าเรื่องโซ่ให้ฟังเนาะ เลื่อยโซ่ครับ คุ้มอยู่ครับ นี่ครับ กะเลื่อยไม้เส้นผ่าศูนย์กลางกะ 76 เซน ที่ล้มลงที่ถ่ายเล่าให้ฟังนั่นล่ะเนาะครับเนาะ กะซื้อโซ่มา หย่อนยังครับ บ่ได้ตึงเนาะ เนี่ยครับ มันสิใช้ได้อีกอยู่เป็นปีพุ้นล่ะครับ 2 ปีพุ้น แต่ว่าโซ่นี่ซื้อบ่ได้สั่งซื้อแบบเป็นกล่องเป็นหยังเด้ครับ เอาของแท้ที่ไปสั่งตัดเอานะครับเนาะ เขาซื้อมาเป็นม้วนม้วน เฮาไปสั่งตัดว่าโซ่เฮาใส่เบอร์เท่าใด เฮาสิเอาความยาวเท่าใด ฟันของเฮาเท่าใดนะ ของผม 25 ฟันนะครับเนาะ มันเป็นหัวโต ฟุตหนึ่ง 25 27 มันก็มีแล้วแต่บาเนาะครับเนาะ ไอ้โซ่ฟุตหนึ่งนะ <coughs> เลยเล่าสู่ฟังว่ามันคุ้มบ่ เฮาซื้อแล้วมาให้ใช้งานสำหรับเลื่อยโซ่ โซ่แหวนเดียวเนี่ยนะครับเนาะ คุ้มอยู่ครับ ผ่านแล้วครับ ปีนี้ผมใช้จนผ่านแล้วนี่ โซ่ก็ยังเหลืออีกเยอะเลยครับนี่ ฟันยังเหลืออีกเยอะเลย ตัวนี้โซ่ผ่าครับ โซ่ผ่านะครับ บ่มีเดือยครับ เอามาเฮาก็มาแต่งออกจั่งซี้ครับ นี่หม่องแต่งออกเนาะ นี่ แต่งออกให้เสมอเลย เบอร์ 3/8 นะครับนะ ใช้คุ้มครับ คุ้ม คุ้มอีหลีครับ เฮ็ดโซฟาผมรวมแล้ว ผมซื้อน้ำมันเนาะ เอาแค่ชุดนี้เนาะ ผ่าเฮ็ดชุดนี้ เฉพาะชุดนี้นะ โต๊ะสองอันเนี่ยเนาะครับเนาะ นี่ โต๊ะนั่งสองอันเนี่ย โต๊ะพิงหลังเนี่ยนะครับเนาะ ออกแบบสองอย่างนะครับ ใส่ค่าน้ำมัน ออโต้ลุก ออโต้ลุก <coughs> ออโต้ลุกเนี่ยสิหมดอยู่ครับ ครึ่งนะ ครึ่งหนึ่งนั่นแหละ นั่นน่ะ มันอยู่หั่นน่ะ น้ำมันผมซื้อสองครั้ง ครั้งละ 160 300 ครับ น้ำมันก็ 300 น้ำมัน 300 <coughs> ได้สองชุดนี่น้ำมัน 300 ครับ แต่ว่าโซ่เส้นนี้มัน 380 เนาะครับเนาะ 380 ได้ไม้ต้นใหญ่ๆ หมดนะครับเนาะ โซฟาสี่ชุด แบบคู่ตัวนี้แหละครับ โซฟายาวๆ ขนาดนี้นะ ยาวขนาดนี้นี่มันมีอยู่สามชุด แล้วก็ยาวเมตรหนึ่ง สี่ชุด พร้อมซ้ายขวานะ มีโต๊ะนั่งพร้อมซ้ายขวาซ้ายขวา แล้วก็มาได้พิงนี่อีกสองอันเนาะครับเนาะ นี่ได้สองอัน ออกแบบคนละอย่าง สิเล่าสู่ฟังครับนะ ลักษณะตัวเอนะครับเนาะ ฐานมันเนาะ ก็เว้าให้ฟังซื่อๆ ดอก มันก็เฮาสิบ่ได้บอกว่าการทำมัน ถ้าแปรรูปออกมาแล้ว แต่เฮาก็เฮ็ดแบบใช้ได้นะ เฮ็ดแบบให้มันใช้ได้นะ บ่ได้เฮ็ด <laughs> ว่ามันสิงามบ่งามส่ำใดดอก นี่บ้านๆ นี่ ผ่าตัวเศษมาไว้ เฮาก็ผ่าจังซี่ มื้อใดว่าง ยามมื้อเช้าก็ไปผ่ามาไว้จังซี่ ผ่า ก็มาเข้าเฮ็ดร่มนี่ ผมก็มาผ่าอยู่นี่อีก <coughs> ผ่าอีกครั้งหนึ่ง ก็เอาล้อรถตอกรถไถมาไถมาเบียดไว้ ถ้าเฮามันบ่มีคนจับให้เนาะ เฮ็ดผู้เดียวเนาะ ลักษณะตัวเอนี่ดีครับ แข็งแรงดี ตัวเอแต่ก็บ่ได้เอแท้เนาะครับเนาะ ถ้าเอแท้นี่ มันเป็นที่นั่งพิงนี่ มันสิหงวยครับ มันสิหงวย ว่าง่ายๆ คือนั่งแล้วมันสิหงวยนะ ถ้าเป็นเอแท้นะ เอก็กึ่งๆ แหน่จักหน่อยนะครับเนาะ เอกึ่ง <laughs> บ่ให้เอแท้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวสิไปเว้าตัวทรงสี่เหลี่ยม เอาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ ตัวนี้เนาะ เราแบบนี้ <coughs> สี่เหลี่ยมจัตุรัสตัวนี้ พิงหลัง ให้สโลปแฮงแหน่จักหน่อย จักเกือบ 65 องศาเนาะ ตัวนี้เฮ็ดขายันนี่แข็งดีครับ แบบนี้แข็ง แข็งครับ แบบนี้ดีกว่าครับ แบบนี้ดีกว่า แต่การเน็ตก็สิใช้เวลาแหน่ ผมก็เฮ็ดมื้อละชุดนะครับ เทิงผ่าเทิงหยังนี่คือมื้อละชุด มื้อนี้ก็เลยได้มาทาสีทาหยังเนาะครับเนาะ นี่แลกหมด <laughs> แลกหมด ทาบ่ได้อยู่สองนิ่ง แลกหมด ก็ได้ถ่ายให้มึงเล่าสู่ฟังให้ลูกหลานว่าคิดอยากเฮ็ด ถ้ามีไม้มีหยังมันล้มใส่ไฮ่ใส่นานะ มีเลื่อยโซ่ส่ำนี้ แต่สิ่งที่มีมันก็ต้องมีเลื่อยแบบนี้นะครับ นี่ต้องใช้อยู่เด้นี่ เลื่อยแบบนี้ใช้ยามเฮามาขีดนะ มาขีดมาตัดนี่นะ ขีดตัดวงเดือนมันก็ฟันมันสิใหญ่แหน่ เฮาสิได้ยาหลายนะ การเข้าถ้าเฮาอยากเข้า 45 หรือจั่งใดนะ แต่ว่าถ้าบ่อยากเข้า 45 ก็ <laughs> ตอกแปะเลย คือผมก็ได้เนี่ย ตอกแปะแล้วเอาซิลิโคนมายา หรือซื้อกาว TOA มาผสมตอกอัดเลยเนี่ยก็แน่นดีครับ คือเฮ็ดตู้ลำโพงนะ ตอกอัดเอาเลย ก็แน่นดี ก็เลยเล่าสู่ฟังว่าคุ้มอยู่ครับนี่ น้ำมัน <coughs> ซื้อ 300 ทั้งผ่าทั้งหยังเนี่ย น้ำมันซื้อ 300 320 ทั้งผ่าทั้งหยัง แต่โซ่เส้นนี้ทำงานได้ต้นไม้ต้นใหญ่ๆ แหละครับนี่ เส้นผ่าศูนย์กลาง 70 กว่าเซนเนาะ ที่ไปถ่ายทำคลิปที่เลื่อยสีส้มของพ่อใหญ่นั่นแหละ ล่ะ ท่อนนั่นแหละครับ เพิ่นอย่างเดียวที่ผ่านี่ ยังใช้งานได้อีกอยู่คุ้ม เป็นโซ่ที่เหล็กมันแท้นะ เหล็ก ถ้าแต่งฟันบ่เป็นนี่ส่ำหนึ่งนี่บ่ได้กินแล้วครับนี่ <laughs> ต้องแต่งฟันเป็นนำนะ ถ้าแต่งบ่เป็นมันก็เหี่ยนแล้วเนาะ มันเหี่ยนไว เพราะว่าถ้าเฮาเคยแทงเสาวันแล้ว เฮาต้องนับได้เด้ หนึ่ง สอง เฮาก็ต้องหนึ่งสองนำกันนะ สองนำกันนะ ถ้าสามครั้งก็ต้องแทงสามครั้ง ถ้าแทงสองครั้งแต่แขวแรกก็ต้องแทงสองครั้งให้จนหมดนะ เว้าจั่งซี้นะ มัน มันจั่งสิ แข้วมันจั่งเสมอครับนี่ คือให้มันเสมอนะ ซ้ายขวา อย่าให้มีว่าทางใดบ่ถนัด บ่ถนัดเนาะ ให้มันยังส่ำกันจั่งซี้แหละครับ นี่เห็นบ่ มันยังส่ำกัน ตัวนี้เบอร์ 3/8 ผ่าดีครับ นิ่งดี ก็เลยเล่าสู่ฟังว่านี่แหละครับ หมด <laughs> หมดแล้วครับ อันสุดท้าย งานชิ้นสุดท้ายสำหรับไม้ล้มใส่นานี่ล่ะ ไฟจำเป็น พายุนูโรมาเอาลงก็เลย เอาง่ามันเผาถ่านแหน่ แล้วก็มาเฮ็ดเป็นโซฟงโซฟา ใช้ประโยชน์เอาไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งนี่แหละเนาะครับเนาะ มันกะไม้มันบ่ได้ปลูกง่ายๆเนาะครับเนาะ ถ้าจะไปจูดไปเผาทิ้งก็ได้เนาะ เฮ็ดไว้จั่งซี้มันก็เป็นฮอยมือฮอยตีนให้ลูกหลานเฮาได้เบิ่งได้ใช้นะ ก็คือว่าล่ะ ซั่นเงินซั่นขายไป 2,000 หรือว่า 3,000 มันก็ได้ใช้อยู่มื้อสองมื้อมันหายไปเลยเนาะ ของหมู่นี้มันก็อยู่ดน อันเฮาขายเฮาก็ยังค่อยขาย อันใช้มันก็ต้องเฮ็ดใช้เนาะครับเนาะ มันมีขึ้นมายากเนาะ ไม้เนาะ เว้าบอกลูกหลานไว้ นี่ไม้ดู่ผมปลูกนี่ เต็มคันแทนานี่ ผมสิพยายามไว้ อีก 40-50 ปีเฮาตายไปลูกหลาน ถ้าเกิดมันล้มใส่ไฮ่ใส่นาเนาะ มันก็สิแทน แต่เฮานี่ล่ะมันเคยเฮ็ดไว้ มันก็สิได้คิดเฮ็ดให้ลูกให้หลานมันใช้ ก็เลยเฮ็ดทำคลิปเล่าประวัติเจ้าของนี่ เอาลงไว้ในคลิปไว้ บ่อยากเล่าตอนเฮาเสียชีวิตเนาะครับเนาะ มันจ้างเพิ่นมาเล่า เพิ่นก็เล่าแต่ความดีนะ <laughs> ก็เลยเล่าสู่ฟังว่านี่แหละครับ เฮาเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง ลงในโลกโซเชียลไว้ อย่างน้อยก็ลูกหลานหรือหมู่พวกสิเอาไปเฮ็ดเป็นตัวอย่างก็ได้เนาะครับเนาะ เฮ็ดใช้มา เฮาบ่ได้เฮ็ดหวังว่าสิเอาไปขายหรือว่าตั้งเป็นโรงงานเนาะ มันมีหยังเฮาก็เฮ็ดใช้ เบิ่งภูมิศาสตร์เฮานี่ล่ะ นี่เฮาอยู่จั่งซี้เนาะ ภูมิศาสตร์เฮาอยู่จั่งซี้ เฮาก็หากินแบบนี้ เฮ็ดใช้แบบนี้เนาะ เฮ็ดพออยู่พอใช้เนาะ บ้านราคา 2-3 แสนก็อยู่บ้านก็เฮ็ดแล้วแม่นบ่ <coughs> แม่นบ่ <laughs> เฮามาเฮ็ดอยู่นา เฮาก็อยู่แบบบ้านๆนี่ ผมไปรับจ้างมา โอ้ย แถวเจ้าของไฮ่เขานี่ เขาบ่ได้อยู่อันนี้เด้ล่ะ เขาความสูงกว่าผมยังพยายามสิเฮ็ดเป็นสวนนี่ ผมก็อยากได้ภูมิศาสตร์แบบ แต่ว่าแถวภาคตงภาคใต้เพิ่นเนาะ ก็คือว่าเนาะ เพิ่นฤดูเพิ่นมันดีกว่าตาเฮาเนาะ ตาเฮามันแปดแล้ง สี่ฝน สองฝน สองหนาว เป็น 12 เดือนเนาะ แปดแล้ง ว่าง่ายๆ ของเพิ่นนี่มัน โอ้ย แปดฝนเลยเด้ <laughs> แล้งมันบ่มีเด้เนาะ แล้งมีฝนกับหนาวหั้นแหล้วเนาะ แถวภาคใต้ ภูมิศาสตร์เพิ่นดีนะ เพิ่นก็สุขภาพเพิ่นดี เห็นบ่ คนภาคใต้เพิ่นแข็งแรง เว้าง่ายๆ เพิ่นได้อากาศบริสุทธิ์ กินของก็ มันก็คือว่าเนาะ มันกินของดีกว่าบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาก็คือเอาแหละครับเนาะ แนมไปไสหน้านี่ โอ้ย ขนาดแตงแล้งผมเฮ็ดว่า <laughs> นั่นน่ะ <laughs> สิรอดหรือบ่รอดนี่ หน่วยเท่ากำปั้นแล้วเนี่ย มันสิสู้แดดได้ แต่เจ้าของอยู่ในเถียงยังเปิดพัดลมอยู่บางมื้อ เอาคือซ้ำๆ นั้นเนาะ แล้วพืชมันสิอยู่จั่งใดเนาะ 45 องศา 47 องศา ก็เว้าก็หัวไปอยู่ซั่นล่ะ อยู่ผู้เดียวก็เลยเล่าว่า นี่ล่ะ การเฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เฮาก็เฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง ไผสิว่าจั่งใดก็ว่าเนาะ ก็ต่างคนต่างคิดเนาะ มันก็คือสิว่าจั่งใดดอก เอาที่สบายใจคือเพิ่นว่าล่ะ ถ้าเฮาเฮ็ดแล้วสบายใจ ก็เฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง ก็เลยทำคลิปวิดีโอว่านี่เลื่อยโซ่ ก็มีไม้ล้มใส่ไฮ่ใส่นา เฮาคิดอยากเฮ็ด เฮาก็คิด เฮ็ดได้อยู่ครับ มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนอนนาก็อย่าว่าคำว่านอนนา อย่านอนแต่เฝ้านาเด้ เฮาต้องเฮ็ดทุกอย่างเนาะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เมี้ยนไฮ่เมี้ยนนา เมี้ยนนั่นเมี้ยนนี่ไปนี่ล่ะ โอ้ จักหน่อยก็สิได้นี่ล่ะครับ หาหญ้านี่ล่ะ หญ้าให้งัวแล้วก็สิหดหญ้าฝั่งนั้น หญ้าแพงโกลาเริ่มเหี่ยวแล้วครับนั่น แพงโกลา นี่ก็หญ้าหวานอิสราเอล ลูกสาวเพิ่นว่าเขาอยากได้พันธุ์นี่ เห็นเขาตะ อยากได้พันธุ์หวานอิสราเอลเพิ่นว่า ผมเลยว่าสิย้ายออกอยู่ แต่ว่ามันก็เฮ็ดพันธุ์มันก็เฮ็ดยากอยู่เด้เนาะครับเนาะ นี่ 2 เดือนแล้วครับ ได้เกี่ยวสองครั้งเนาะ น้ำหมักครับ มันบ่ได้อันนี้ อ้าว กบถืกบ่ได้เอาไป ตายซ้ำ นั่น กบมาเข้าปลาเข็งอยู่ตัวหนึ่งนี่ครับ นี่ กบก็มันเกิดอยู่นี่แหละครับ อยากกินก็นี่แหละ เอาปลาเข็งที่เลี้ยงไว้แต่หน้าพายุโนโรมานั่นล่ะ จับมาไว้นี่ เอาใส่รอบวางไว้จังซี่ก็เข้าได้ นี่เข้าตัวหนึ่งแล้วครับนี่ ตัวนี้สงสัยร้อนแดดตาย <laughs> โอ้ย ตายอย่างทรมานตอนตากแดด นี่ครับ หญ้าหวานอิสราเอลเนาะ โพดก็สิได้กินแล้วนี่แหละ ผมว่าสิย้ายออก ผมว่าสิเอากล้วยหอมนี่ลงให้หมดนะ ให้เป็นพืชพี่เลี้ยง ผมก็สิปลูกแตงปลูกนั่นปลูกนี่กินอยู่ตลอดนะ ต้นขามก็เริ่มใหญ่แล้วนี่ เห็นว่าเอาต้นขามมาลงนี่ ต้นลำไยก็ตอนออกมานี่ก็เริ่มสิ ว่าสิเฮ็ดเป็น ก็คือภูมิศาสตร์เพิ่นล่ะเนาะ เว้าอยากได้ คือแถวไปอยู่แถวภาคใต้เพิ่นเนาะ แต่เฮามันบ่ได้อากาศ แต่เฮาก็อยากได้เนาะ อยากได้ภูมิศาสตร์แบบนั้น มาอยู่ในที่ 1 ไร่นะ อยู่แบบหากินแบบง่ายๆ กินเย็นๆ นี่แหละ ค่ำมา นี่ครับ ผมเฮ็ดอันแอวแมงซอนครับ นี่ สไลเดอร์แมงซอนครับนี่ ว่าสิทำคลิปอยู่ มันลมหนาว หมาน้อยล่ะครับมากิน นี่มันมาโดดนี่ มันก็ตกลงนี่เนาะ แต่ว่าผมเอาเพลงมาเปิดได้ละครับ เอาเสียงมาเปิดเนาะ มีอะโลฮอนน้อยอยู่นี่น้อยมาตั้งไว้นี่นะ ยามมื้อแลงผมก็มาเปิดเสียงอะ ผมก็นอนน่ะ นอนฟังอยู่นี่ เพิ่นก็มาตำนี่แหละครับ มาไฟนี่ มาไฟนี่ก็ตำนี่นะครับนี่ ตำนี่ก็ลงไป ลงไปก็สไลเดอร์เล่นลงไปหั่น เล่นลงไปหั่นก็ไปเอาถังรองไว้หั่นนะครับเนาะ เอาถังใส่น้ำไว้รองไว้นะ สไลเดอร์แมงซอนครับนี่ เดี๋ยวสิถ่ายลงคลิปให้เบิ่งอยู่ <laughs> เดี๋ยวสิถ่ายลงคลิปให้เบิ่งอยู่ เดี๋ยวสิเฮ็ดอีกอยู่สองอันอยู่ เดี๋ยวสั่งหลอดไฟในลาซาด้าอยู่สองอัน สิไปเฮ็ดใส่บ่อปลาแทนอันเก่ามันนะ ปีกายเฮ็ดอยู่สองบ่อพุ้นครับ เดี๋ยวมันมาแฮงๆ เดี๋ยวสิทำคลิปให้เบิ่งอยู่ครับเนาะ เอาส่ำนี้ล่ะครับ ครับ สวัสดีครับ